สวัสดีครับเส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับผมภูมิเกียรติภูมิครับและตอนนี้ภูมิอยู่ที่กองละครบ้านนางรำซึ่งวันนี้เป็นคิวแรกของการถ่ายทำด้วยนี่ด้านหลังแค่หน้าเซตก็อลังการแล้วเดี๋ยวภูมิพาไปดูบรรยากาศกันครับ
คึกคักตั้งแต่วันเปิดกล้องเลยค่ะสำหรับละครบ้านนางรำจากค่ายประภัสราโปรดักชั่นนักแสดงมากันครบทีมเริ่มที่พระเอกภูมิเกียรติภูมิมาวันแรกผู้จัดกบประภัสราก็เตรียมความชุ่มฉ่ำมารอไว้ให้เลยฉากนี้ภูมิไฟเขียวให้สาดได้แบบเต็มๆงานนี้เข้าทางผู้จัดอยู่แล้วแต่ก่อนจะเปียกทุกคนก็ขอมาซักซ้อมจังหวะและมุมกล้องกันก่อนพอถ่ายจริงก็ take เดียวผ่านเลยค่ะ
สดชื่นครับก็ เมื่อกี้หูหายไปข้าง <laughs> ดีฮะเต็มดีทั้งหน้าทั้งตัวเลยก็ภาพน่าจะสวยอยู่แล้วก็เมื่อกี้รู้สึกจะทำเป็น slow motion ด้วย
น้ำเข้าหน้าไงเมื่อกี้
ตูมแล้วก็ลงตัว ก็รู้สึกได้ว่าชุ่มฉ่ำ
ส่วนบ้านฝั่งนางเอกแอนนากลึกซ์เรื่องนี้จะได้เห็นทั้ง part อดีตและ part ปัจจุบันและยังมีบิ๊กเอ็มสุเมธาและอีฟกนสินีที่เรื่องนี้เป็นเพื่อนที่คอย support อยู่ตลอดพร้อมด้วยแม่ไก่ปริศนาที่มารับบทยายหอมเจ้าของคณะนางรำลูกน้ำพาเมล่านักร้องกลอนหมอลำประจำวงบอกเลยว่าบ้านนี้มีแต่ความสนุกสนานและเสียงหัวเราะเพราะแต่ละคนว่าวอีสานกันลื่นปื๊ดเลยจ้า
บรรยากาศวันนี้สนุกมากค่ะ แล้วก็
เครียดไหม
นิดนึงค่ะ มันเป็นคิวแรกด้วย เรายังไม่รู้ว่าตัวละครของดวงเนี่ยเป็น character ยังไง
คือว่ามื้อนี้นั่นเป็น มื้อที่มาถ่ายโฮมกันอยู่บ้านยายหอมเนาะค่ะเนาะก็เลยเป็นการร่วมนักแสดงหลายๆคนมา ร่วมอยู่วันเดียวกันมันก็เลยเกิดความม่วนซื่นขึ้นมานะคะ
ก็มีความลำบากจะ ว้าวบ่ได้
บ่ค่อยถนัดปานใดครับ <laughs> เป็นลูกครึ่งครับ ลูกครึ่งขอนแก่นหนองคายครับ <laughs> ทำไมถึง
เขาจะได้คุยกันคล่องนิดนึง
ที่นี่ก็บอกภาษาอีสานจ้ะก็คุยกันเป็นภาษาอีสานเนาะแม่เนาะตอนเช้าก็คุยกันแล้วก็แบบว่ากันลื่นปื้ดลื่นปื้ดจ้ะง่าย
ก็แน่นอนครับประภัสราโปรดักชั่นก็เรื่องของดราม่าจะหนักจะเต็มแน่นอน
ละครบ้านนางรำเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำแล้วเส้นทางบันเทิงจะมีบรรยากาศเบื้องหลังมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆค่ะมาต่อกันที่พระเอกไมค์ ภัทรเดชกันบ้างค่ะวันก่อนชวนปุ๊กลุกไปร่วมรายการพิเศษเนื่องในวันมหิดลประจำปี 2568 เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาสโรงพยาบาลศิริราชนอกจากหลายคนจะโฟกัสที่ความสวยหล่อของคู่นี้แล้วยังถูกแซวถึงคอนเทนต์คู่น่ารักน่ารักในโซเชียลอีกด้วยไมค์เล่าว่าช่วงนี้ลองทำคอนเทนต์หลากหลายแนวไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์การออกกำลังกายรวมถึงการไลฟ์ขายของที่ใช้แล้วชอบวันก่อนไลฟ์เพลินไปถึง7ชั่วโมงเลยค่ะส่วนหลายคลิปที่ทั้งคู่ทำก็กลายเป็นไวรัลถูกใจแฟนๆในโซเชียลยอดดูเป็นล้านวิวงานนี้ทั้งคู่บอกว่าเริ่มติดใจในการเป็น content creator แล้วค่ะ
หนูว่าเป็นตัวตนของเราจริงๆนั่นแหละค่ะที่พอวันหนึ่งเราได้ ลองทำอะไรที่มันแบบเป็นมีความเป็นตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมันก็ feedback ดี
ล่าสุดเราเพิ่งไลฟ์กัน
ไลฟ์ขายแบบของที่เราใช้จริงๆที่เราชอบกะจะไลฟ์กันทั้ง2 ชั่วโมง วันนั้นปาไป7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมงเพลินมากเหมือนได้เจอแฟนๆ
เพลินคุยสนุก ทะเลาะกันครึ่งหนึ่ง <laughs> ก็เป็นแนวแบบไลฟ์สไตล์ถ่ายเองครับก็เนี่ยมีขาตั้งเหมือนอันนี้เลยใช่ก็ตั้งปุ๊บเข้ารถใหม่อีกทีหนึ่งเดินมาใหม่
ตั้งกล้องถ่ายเอง อันนี้ก็คือทุกวันเราผลิตคอนเทนต์ไปก็จะมีแฟนๆที่เป็นแฟนผ่านแต่ละคอนเทนต์ของเราว่าเฮ้ยเจอปุ๊กลุกแบบคลิปกล้วยนะกับพี่ไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็เหมือนได้แฟนๆมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเดี๋ยวอนาคตอาจจะมี Product กำลังพัฒนากันอยู่หลายตัว
ยังอยู่กันต่อกับคอนเทนต์ปังๆฝั่งออนไลน์ รายการดวงใจ Story EP ล่าสุด ได้แขกรับเชิญนักร้องสาวสวยหุ่นแซ่บตลอดกาลแคทรียา อิงลิชที่มาเปิดเผยเบื้องหลังชีวิตในวงการกว่า 35 ปีค่ะ ผ่านมาแล้วทุกบทบาททั้งการเป็นศิลปินนักแสดง พร้อมทั้งยังเป็นขวัญใจของแฟนๆละครช่อง 7 HD อีกด้วย ครั้งนี้แคทบอกว่าพร้อมเปิดทุกมุมในชีวิต ทั้งเรื่องในวงการบันเทิงและชีวิตส่วนตัว รวมทั้งการต่อสู้กับโรคซึมเศร้ามานานหลายปี และงานนี้ใครอยากได้เทคนิคในการดูแลตัวเองให้สวยเป๊ะ LS และอารมณ์ดีอยู่ตลอดห้ามพลาดนะคะ ที่สำคัญยังได้เผยสถานะหัวใจกับความรักครั้งล่าสุดอีกด้วยค่ะ
โอ้ยอยู่ในวงการมานานมากแล้วไม่น่าเชื่อเลยเนาะคือแบบว่ายังมีความรู้สึกว่าตัวเองแบบว่ายังไม่ถึง 30 เลยว้า
ใช่สาวน้อยในตะเกียงแก้วคนพูดถึงเยอะมาก มีข้าวเปลือกน้ำใสใจจริง 3 เรื่องนี้เนี่ยคือคนจะพูดถึงกันเยอะมากแคทเชื่อว่าทุกคนก็มีทั้งความทุกข์ความสุขจริง ๆ แล้วเนี่ยคือเราต้องรู้จักปล่อยวางแคทว่าการที่เรายิ้มและให้ทุกคนมีรอยยิ้มมันก็จะกลับมาหาเราค่ะ ยิ้มไว <laughs> อ้ายตายแล้วอายุปูนนี้เอาเถอะ
เมื่อกี้พูดในรายการว่าไงนะฮะ
ค่ะ มีคนคุยค่ะ ต้องคอยฟังค่ะ คอยติดตามนะคะ
ดวงใจ Story EP นี้บอกเลยว่าน่าติดตามมาก เปิดรับชมได้ทาง Facebook และ YouTube Ch7HD นะคะ มาที่ละครแคน2แผ่นดิน คืนนี้ผู้กองรพินทร์ฤทธิ์วิชยพงศ์ถูกเล่นงานอย่างหนักเลยค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไปกระตุกหนวดเสือจนเรื่องราวใหญ่โต พอพ้นคุกมาได้เลยถูกแก้แค้น เริ่มจากการถูกยัดเยียดให้เป็นตำรวจไม่ดี รับสินบนจากบ่อนการพนัน มีโทษร้ายแรงจนถึงขั้นให้ออกจากราชการทั้งที่ไม่มีหลักฐาน แต่ก็สู้อิทธิพลฝั่งคนร้ายไม่ได้อยู่ดีค่ะ
ก็ผู้กองรพินเป็นคนสั่งให้ผมไปปล้นบ่อนนี่ครับ ผู้กองอย่าทิ้งผมนะ
ใครใช้แกมา
ผู้กอง
ฉันถามว่าใครใช้แกมาใจเย็นครับผู้กอง
งานนี้คนร้ายยังร่วมมือกับตำรวจบางกลุ่มวางแผนลอบทำร้ายฤทธิ์อย่างต่อเนื่อง โดยทำทีเป็นตรวจค้นรถแต่ให้อีกฝั่งซุ่มดักยิงปะทะเข้ามา ฉากนี้เลยต้องดวลกันพักใหญ่เลยล่ะค่ะ อีกสักครู่รอชมกันต่อหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ หลังจบแคน2แผ่นดินคืนนี้มาชมบทสรุปของ Shine The Series กันต่อเลยค่ะ EP ที่ผ่านมาบอกเลยว่าพีคทุกฉาก คนดูหลายคนเดาไม่ออกเลยว่าแต่ละตัวละครจะไปในทิศทางไหน แต่ที่แน่ๆมีความสูญเสียของหลายตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์ที่ถูกยิงระหว่างการประท้วง รวมถึงวีระที่รับบทโดยปออันนบยอมทำทุกอย่างเพื่อเจ้านายที่ตัวเองรัก หลายคนดูแล้วยกให้ซีนนี้เป็นอีกหนึ่งซีนประทับใจของเรื่องเลยค่ะ
ผมกราบแล้วครับ
และอีกหนึ่งซีนที่หลายคนชอบมากเช่นกันก็คือการที่นรันหรือยูโรยศวรรษไปสารภาพความจริงกับปันปันสุทัศตายอมรับว่าตัวเองนอกใจมีความรู้สึกดีกับผู้ชายคนอื่นหญิงแกร่งแห่งพระนครมีหรือจะยอมเจ็บฝ่ายเดียวก็ฟาดกลับแบบแซ่บๆเลยค่ะ สำหรับคืนนี้ยังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามไปจนจบนะคะทั้งความรักระหว่างไมค์ภาคภูมิและอาโปณัฐวินรวมถึงความสัมพันธ์ของสนยุคและยูโรสรุปแล้วจะสุขหรือทุกข์ต้องมาดูให้ได้ซึ่งงานนี้ยูโรบอกเลยว่าใน EP สุดท้ายจะได้เห็นความชายของทุกตัวละครแน่นอนค่ะ
ก็ฝากลุ้นแล้วกันว่าความรักของไกรเลอร์และนรันเนี่ยจะเป็นยังไงจะลงเอยยังไงคือยิ่งตอนท้ายมันยิ่งเข้มข้นมากๆการคลายปมการเฉลยทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องราวนี้
ทุกตัวละครเนี่ยจะมีความชายของตัวเองอย่างตามชื่อเรื่องเลยจะมีความชายหรือความโดดเด่นหรือความสง่าราศีของแต่ละตัวละครซึ่งทุกตัวจะมีหมดก็อยากให้คนไปแบบไปจอยกับสิ่งที่ทุกคนจะได้เจอใน EP ที่สุดท้าย EP 8 เนาะ
ครับ
ครับผม
คืนนี้ชาย EP 8 มีครบทุกรสชาติเปิดมาดูสดๆทางช่อง 7 HD เวลา 22 นาฬิกานะคะ ส่วนวันอาทิตย์นี้รายการมิตรรักทั่วไทยสองพ่อลูกเอชยาและแป้งสรัญชัดพาไปที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีมีของดีที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ยังไก่งวงที่สร้างอาชีพและรายได้ให้กับชาวบ้านที่นี่เยอะเลยค่ะงานนี้พ่อเอและลูกแป้งพาทุกคนบุกไปถึงโรงเลี้ยงไก่งวงเห็นอย่างนี้ทั้งคู่ก็ตื่นเต้นเช่นกันค่ะเมื่อได้ลองจับและลองอุ้มไก่งวงเป็นครั้งแรกซึ่งที่นี่เป็นโรงเลี้ยงไก่งวงที่สะอาดและได้รับมาตรฐานพร้อมยังได้นำไก่งวงไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดมาถึงถิ่นทั้งทีก็ต้องขอลองชิมรสชาติไก่งวงกันหน่อยไม่ว่าจะเป็นไก่งวงอบบาร์บีคิวไก่งวงผัดเผ็ดไก่งวงปิดท้ายด้วยการพาแฟนๆไปดูของใช้น่ารักน่ารักจากไก่งวงอีกหลายแบบเปิดมาดูพร้อมกันเวลา 12:50 น.ค่ะส่วนช่วงเย็นครัวนรก Hell's Kitchen Thailand Season 2 พร้อมเปิดต้อนรับแฟนๆ ได้มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันแล้วค่ะ นี่เป็นรายการแข่งขันทำอาหารของเชฟมืออาชีพที่ยืนหนึ่งเรื่องความโหดและความร้อนแรง รวมถึงความตึงของคณะกรรมการ ก็เริ่มตั้งแต่ EP แรกเลยค่ะ ทั้งเชฟป้อมหม่อมหลวงขวัญทิพย์ เชฟเอียนพงทวัฒน์เชฟวิลแมนลีออง และเชฟออฟณัฐวุฒิที่เปิดมาได้แบบจึ้งสุดๆ ซึ่งทุกคนบอกว่าซีซั่นที่แล้วสร้างมาตรฐานไว้ยังไง กลับมาซีซั่น2ความเป๊ะความเดือดจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า ถ้าเจอข้อผิดพลาดตรงไหนพร้อมฟาดทันทีไม่มีอ่อนโยนแน่นอนค่ะ
Hell's Kitchen Season 2 มาแล้วนะคะ และขึ้นชื่อว่า Hell's Kitchen น่ะจะเบาไม่ได้ค่ะ ผู้เข้าแข่งขันที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไป บอกไม่ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในนาทีถัดไป
ไฟมันลุกในครัวครับ มันเป็น Hell's Kitchen การทำงานนะครับของแต่ละคนหรือแต่ละทีมเนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้ว ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับคอยติดตามดูว่ามันจะHealth ขนาดไหนนะครับ
ส่วนผู้เข้าแข่งขันทั้ง 16 คนก็ได้เปิดโฉมหน้ากันไปแล้ว ดีกรีไม่ธรรมดา มีทั้งเชฟเจ้าของร้านอาหาร เชฟร้านมิชลิน Executive Chef ซึ่งทุกคนบอกเลยว่าได้เห็นความโหดในซีซั่นแรกมาอยู่บ้าง พอเปิดรับสมัครในซีซั่น2 ก็รีบมาเลยค่ะ และยิ่งพอได้เข้ามาเป็นผู้เข้าแข่งขันตัวจริงในรายการ ได้อยู่ในบรรยากาศของครัวนรก ความตื่นเต้นและแรงกดดันมาเต็มกว่าที่คิด เปิดครัว EP แรกก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเชฟโมนะครับ เชฟหน้ากากแดงครับผมห่างหายไปประมาณ 4-5 ปีที่ไม่ได้ลงแข่งครับ
ครั้งแรกเลยครับที่เป็นรายการแข่งขันแบบนี้ครั้งแรกครับแชมว่าอยากพิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน ว่ารายการนี้มันโหดจริงหรือเปล่าก็ได้มาเจอของจริงก็ใช้ได้ครับ
ส่วนตัวก็ได้ไป ชุบตัวอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ ไปอยู่ที่ห้องอาหารมิชลินสตาร์2ดาวครับ ได้ทักษะแล้วก็ความรู้มาเต็มกระเป๋าเลยครับตอนนี้
เห็นเขาบอกว่า Hell's Kitchen ครัวเขาโหดครับเลยอยากลองดูว่าโหดจริงเปล่า จริงครับ <laughs> ใช่เลย
ดู Hell Kitchen ของต่างประเทศเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วแหละ แล้วก็รู้สึกว่ามันท้าทาย อยากมาโชว์ passion ตัวเองในจุดนี้แล้วก็ push ตัวเองให้ถึง limit สุดๆ
แต่เชฟบอกว่ามี passion อย่างเดียวไม่ได้นะคะ เพราะ passion มันไม่ได้อร่อย มันไม่ได้กินได้ มันต้องมีมากกว่า passion คือคุณต้องทำมันออกมาได้จริง
ครัวนรก Hell's Kitchen Thailand Season 2 ร้อนแรงตั้งแต่ EP แรก เปิดมาชมและเชียร์พร้อมกันวันอาทิตย์นี้เวลา 18 นาฬิกา และชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ